หลายๆท่านเลยนะครับ ที่ให้เกียรติขึ้นบนเวที ในช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ พร้อมคณะผู้นำได้กล่าวเปิดงาน และพบปะกับพี่น้องที่เดินทางมาร่วมบุญในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยครับ
ครับเรียนท่านกำนันอนันต์ประโยหอมนะครับ กำนันตำบลปราสาท ท่านนิดมุกดานะครับกำนันตำบลเมืองหลวง ท่าน จำรัด หงทองนะครับกำนันตำบลกล้วยกั้วท่านสุรศักดิ์ สาลีนะครับกำนัน ตำบล ห้วยทับทัน นะครับ ท่านรองนายกองค์การตำบลปราสาทท่านอนุชิต ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่อุดมหานพิรมผู้ใหญ่หมู่3นะครับ ท่านผู้ใหญ่เกี้ยง ทองงาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับ ก็ กราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ใหญ่ จงรักนะครับ เจ้าภาพนะครับจงรักสอนปราบนะครับ ผู้ใหญ่หมู่2นะครับ ก็ ท่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ท่านสารวัตรทหารนะครับที่มาอำนวย ความสะดวกนะครับ ให้พี่น้อง และพรบตำบลปราสาทนะครับ ที่ได้มาร่วมอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องเรา ชาวตำบลปราสาทนะครับ ได้มาร่วมนะครับ เพื่อชมหมอลำนะครับ วันนี้ก็ถือว่าทางเจ้าภาพนะครับ จัด ใหญ่นะครับ ให้พี่น้องเรานะครับ ได้ มาร่วมนะครับชมหมอลำนะครับ เป็น หมอลำคณะดังนะครับ ที่ให้พี่น้องเราได้ มาชมนะครับ วันนี้ลูกหลานเราก็กลับจากกรุงเทพนะครับ ได้มาร่วม นะครับ งาน บุญพระเวทนะครับ ที่ทางวัดของเราได้จัดนะครับ ได้จัดเอาหมอลำให้พี่น้องเรา ได้ มาร่วมนะครับชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมนะครับ เป็นประธานนะครับในการเปิดงานนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ ได้ชมหมอลำนะครับ ให้มีความสนุกสนานนะครับ ให้ พี่น้องเรานะครับ ได้มีความสุขนะครับ วันนี้ทางวัดเราได้จัดให้พี่น้องเรานะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
ตอนนี้ก็เกือบ 4ทุ่มแล้วครับ เจ้าภาพเพิ่นขึ้นเวทีช้าเนาะครับเนาะ
ได้ชมหมอลำนะครับ ถ้าใคร ไม่สนุกก็กลับบ้านนะครับ วันนี้ <laughs> กลับบ้านนะครับ ห้าม มีเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น นานๆทีตำบลปราสาทเราจะได้จัดให้พี่น้องได้ชมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้มาวันนี้ ได้ชม หมอลำอยู่ในความสงบนะครับ ก็ให้สมกับพี่น้องตำบลปราสาทเรานะครับ มีความรักความสมัครสมานสามัคคีนะครับ วันนี้ นะครับ ผมก็ขอ อำนวยพรนะครับ ให้งานจัดงานในวันนี้ จงสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ขอเปิดการแสดงหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวดนะครับ ก็คือท่านนายกนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทนะครับได้กล่าวการเปิดงานนะครับ แต่ทีนี้นะครับยัง